สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ บิ๊กเมาท์ Studio ขอนำเสนอเรื่องราวความหลอนสุดโหด ของวิญญาณที่เคียดแค้นและเต็มไปด้วยแรงพยาบาท ที่เมื่อมันกลับมา ทุกคนที่เกี่ยวข้อง มีทางเลือกเดียวคือ ตาย ใน ผีคลั่ง วิญญาณแค้น พ่อ พ่อขาช่วยเอิงด้วย เสียงร้องขอความช่วยเหลือด้วยความกลัวสุดขีด ดังลั่นมาจากเด็กน้อย ที่ตอนนี้ กำลังถูกดึงผมลากไปกับพื้น พร้อมกับรอยเลือดที่ลากยาวเป็นทาง เด็กน้อยกรีดร้องสุดเสียงเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้เป็นพ่อ ที่ตอนนี้ เขาเองก็นอนจมกองเลือด พร้อมกับลมหายใจที่รวยริน จากบาดแผลที่ถูกมีดทำครัวเล่มยาวปักคาคออยู่ พ่อของเด็กสาวมองตามลูก ที่ถูกลากไปกับพื้นต่อหน้าต่อตา และพยายามตะเกียกตะกายเพื่อที่จะไปช่วยลูกของเขา เสียงเรียกชื่อลูกสาวที่เปล่งออกมาแต่ละครั้ง เออกระอักออกมาด้วยเลือดเป็นลิ่มๆ เอิง เอิง สองมือที่เต็มไปด้วยเลือด พยายามจะไขว่คว้ายันกายเพื่อไปช่วยลูกสาวด้วยแรงเฮือกสุดท้าย แต่ร่างนั้น ก็เคลื่อนไปได้เพียงคืบ ก่อนจะถูกใครบางคน เหยียบกดมาที่ด้ามมีด ให้มันปักลึกซ้ำไปที่คอ ชายผู้เป็นพ่อของเด็กสาว ตัวเกร็งตาเหลือกด้วยความเจ็บปวดทรมานซ้ำขึ้นไปอีก เสียงที่หลุดออกมาจากลำคอ เป็นแค่เพียงเสียงดังออก ที่เหมือนคนกำลังสำลักเลือดออกมาก็เท่านั้น และเจ้าของเท้า ที่ยังเหยียบด้ามมีดอยู่ ก็ก้มลงมา พูดพร้อมกับรอยยิ้มหลอนว่า เจ็บไหมครับพ่อ หนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้า วันจันทร์ รถ เอส ยู วี ใหม่เอี่ยม วิ่งเข้ามาจอดที่บ้านไม้ทรงเก่าคลาสสิกหลังใหญ่ บ้านหลังนี้ ตั้งโดดเด่นและอยู่ออกห่างจากชุมชนพอสมควร ใน location ที่สวยงาม กลางเนินหญ้าที่อยู่ห่างจากตีนเขาสูงไปไม่ไกลนัก และออกห่างประมาณ สามสิบ กว่ากิโลเมตรจากตัวจังหวัดกาญจนบุรี พอจอดรถ ก็มีชายวัยกลางคนลงมาจากที่นั่งคนขับ พร้อมกับหญิงสาวสวยวัยสามสิบปลาย ที่เปิดประตูอีกฝั่งลงมาพร้อมกัน และในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ก็มีชายหนุ่มอีกคน ขับรถตามเข้ามาจอดข้างหลัง พร้อมทั้งวิ่งมาสวัสดีคนทั้งสองที่เพิ่งลงจากรถ เอส ยู วี คันหน้า สวัสดีครับคุณนพ เสียงจากชายที่จอดรถด้านหลังเอ่ยทักขึ้นมาก่อน ทั้งคู่หันมาตามเสียงแล้วรับไหว้ ก่อนที่นพนัยจะเอ่ยทักมาว่า เอ้า สวัสดีครับคุณเด่น ผมนึกว่าคุณเด่นจะมาถึงก่อนผมแล้วซะอีก เพิ่งมาถึงหรอครับ ชายที่ชื่อเด่นยิ้ม และบอกว่า ผมมาได้สักพักแล้วครับ แต่พอดีแวะไปหากินกาแฟที่ร้านแถวนี้มา เขาตอบ พร้อมทั้งเดินนำหน้าคนทั้งสองไปที่ประตูบ้านหลังนั้น ก่อนจะเอาลูกกุญแจที่ล้วงออกมาจากกระเป๋ากางเกง ไขประตูไม้บานใหญ่แล้วเปิดออกทั้งสองบาน เผยให้เห็นภายในบ้าน ที่เป็นบ้านลักษณะกึ่งไม้กึ่งปูน การตกแต่งภายในบ้านค่อนไปทางรูปแบบเรโทรคลาสสิกสมัยเก่า เครื่องเฟอร์นิเจอร์ต่างๆและของตกแต่งส่วนใหญ่ภายในบ้าน ล้วนทำมาจากไม้ ตู้ไม้สักขนาดใหญ่ทรงเก่าคลาสสิก ที่ข้างในไม่ได้มีของอะไรมากมายนัก มีแค่เพียงจานชามสังคโลกไม่กี่ใบ ที่วางเรียงรายอยู่ห่างๆกัน และแจกันทองเหลืองที่ดูจะเป็นของเก่าที่มีราคา โซฟารับแขกไม้สักชุดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางบ้าน ถึงแม้จะดูเก่า แต่ก็มีลวดลายที่มีกลิ่นอายของศิลปะสมัยก่อนที่สวยงาม เฟอร์นิเจอร์ไม้ทุกชิ้น เคลือบเงาด้วยเชลแล็กสีแดงเข้ม ที่เมื่อมันกระทบกับแสง ก็จะเกิดเงาสะท้อนขึ้นที่เนื้อไม้ จากความมันวาวของเชลแล็กที่เคลือบไว้เมื่อนานมาแล้ว ยังดีหน่อยที่ตรงที่นั่งของโซฟาไม้แต่ละตัว จะมีเบาะนิ่มๆวางรองไว้เพื่อให้นั่งสบายขึ้น โทรทัศน์รุ่นเก่าหลังใหญ่ทรงคลาสสิกตั้งอยู่หน้าโซฟา ที่มองเผินๆก็ไม่แน่ใจว่ามันยังเปิดได้ หรือแค่เอามาตั้งโชว์เพื่อตกแต่งบ้านเท่านั้น รวมทั้งพัดลมเพดานทองเหลือง ที่ดูก็รู้ว่าอายุของมันน่าจะมากกว่าคนที่เข้าพักในวันนี้เสียด้วยซ้ำลึกเข้าไปในตัวบ้านถัดจากบันไดไม้สีดำที่ใช้ขึ้นไปชั้นสอง จะเป็นที่ตั้งของห้องครัวที่มีทุกอย่างให้ครบครัน เคาน์เตอร์หินแกรนิตสีดำสนิท ที่แม้จะถูกทำความสะอาดไว้อย่างเรียบร้อย แต่ก็มีร่องรอยที่บอกให้รู้ว่า ห้องครัวที่นี่ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานนพนัยและพิมมาดาเดินสำรวจบ้านพร้อมกับเด่น เอเจนต์ที่ดูแลบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้น่าจะเก่าแก่พอสมควรเลยนะครับ ของในบ้านหลายๆอย่างดูเป็นของเก่าเชียว แต่บ้านสะอาดคลาสสิกน่าอยู่มากครับผมชอบนะ นพนัยพูดขึ้นแต่ดูเหมือนว่านั่น จะเป็นความรู้สึกที่ตรงกันข้ามกับพิมมาดาภรรยาของเขา ที่มองซ้ายมองขวา และทำหน้าเหมือนไม่ค่อยชอบบ้านหลังนี้เท่าไหร่ ชายที่ชื่อเด่นพูดขึ้นว่า ถึงจะเป็นบ้านเก่าแต่เจ้าของบ้านดูแลดีมากเลยครับไม่ค่อยปล่อยให้ใครมาพัก จะปล่อยแต่ละทีถามละเอียดเลยว่าเป็นใครพักกี่คนทำอาชีพอะไรและอยู่กี่วัน ถ้าลูกๆไม่มารับไปอยู่ในตัวเมืองกาญจน์ด้วยแกก็คงไม่ไปไหน จะให้ขายก็ไม่ยอม ลูกๆเลยต้องเอามาปล่อยให้เช่านะครับ เพราะถ้าทิ้งบ้านไว้เฉยๆก็กลัวจะโทรม ตัวบ้านจะตกแต่งให้ตรงกับยุคสมัยที่สร้างบ้านหลังนี้ มันเป็นความชอบส่วนตัวของเจ้าของบ้านนะครับ และเดี๋ยวนี้ก็หาบ้านพักแบบนี้ยากขึ้นทุกวัน ทำไมเราไม่ไปเช่าโรงแรมกันล่ะคะนพ พิมพ์ว่ามันน่าจะสะดวกกว่านะคะ พิมมาดา ภรรยาของนพนัยเอ่ยขึ้นเบาๆกับสามี นพนัย เจ้าหน้าที่กรมโยธาที่มีงานด่วน ต้องมาคุมการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำที่จังหวัดกาญจนบุรี และมันก็เป็นช่วงที่ตรงกับที่ลูกๆของเขาปิดเทอมพอดี จึงถือโอกาสพาภรรยาและลูกๆมาด้วยกันหมดบ้าน กะว่าคุมงานเสร็จไม่เกินสัปดาห์ ก็จะพาครอบครัวของเขาเที่ยวต่อ ก่อนที่โรงเรียนของลูกๆจะเปิดเทอม เพราะที่นี่ ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติและรีสอร์ทสวยๆน่าไปพักอยู่หลายที่ ถ้าพักที่โรงแรมก็จะมีแต่ในตัวอำเภอมันไกลไซต์งานผมนะคุณ แต่ถ้าอยู่ที่นี่ตอนเช้าผมไปคุมงานกลางวันผมกลับมากินข้าวบ้านได้เลยนะมันใกล้กับไซต์งานมาก พิมมาดายังคงทำหน้าเหมือนไม่อยากอยู่ที่นี่ พิมห่วงว่าลูกๆจะกลัว พวกแกไม่เคยอยู่บ้านไม้แบบนี้กันมาก่อน นพนัยหันมามองที่ภรรยา แล้วพูดคำๆว่า ลูกจะกลัวหรือคุณจะกลัว พร้อมๆกับที่พิมมาดาหันมามองค้อนวงใหญ่ไปที่สามี และเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสอง พร้อมกับนพนัย ที่ส่ายหัวยิ้มๆแล้วเดินตามหลังมา พอขึ้นมาถึงชั้นสอง ก็พบว่าตัวบ้านเป็นไม้ทั้งชั้น มีลักษณะเป็นโถงทางเดินยาวตรงกลาง มีห้องอยู่สองฝั่ง ฝั่งละสองห้อง เด่น เอเจนต์ที่รับหน้าที่ดูบ้าน เดินแซงหน้าไปเปิดประตูห้องแรก ห้องนี้เป็นห้องที่ไม่ใหญ่มาก แต่จะตกแต่งห้องเตรียมไว้สำหรับเด็กๆ ในห้องนี้ จะมีเตียงไม้สองชั้น ตู้เสื้อผ้าเล็กๆน่ารัก และโต๊ะเขียนหนังสือตั้งอยู่ที่ริมหน้าต่าง เตียงสองชั้นด้วย เอิงชอบเลยนะแบบนี้ นพนัยพูดขึ้นยิ้มๆ พร้อมกับเอามือไปตบบนที่นอนชั้นสอง จะชอบหรือจะร้องไม่ยอมนอนเดี๋ยวก็รู้ พิมมาดาพูดเบาๆในขณะที่กำลังเดินผ่านหน้าสามีเพื่อออกจากห้อง ทั้งคู่เดินมาห้องที่สองที่อยู่ฝั่งเดียวกัน และตอนนี้ เด่นก็ได้เดินนำมาเปิดประตูไว้รออยู่ก่อนแล้ว พอพิมมาดาเข้ามาในห้องนี้ก็ยิ้มออกมาได้ เตียงไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางห้อง มีเสาไม้แกะสลักด้วยลวดลายที่สวยงาม ตั้งอยู่ทั้งสี่มุมของเตียง ด้านบน ผูกห้อยไว้ด้วยมุ้งสีขาวทรงกลมสวยงาม มัดชายมุ้งไว้ปล่อยลอยอยู่กลางเตียง ขณะที่พิมมาดายืนยิ้มเพราะรู้สึกชอบใจกับเตียงนี้และการตกแต่งภายในห้อง สามีของเธอก็เดินเข้ามาข้างหลังแล้วพูดเบาๆที่ข้างหูว่า เตียงใหญ่ดีนะพิมพ์ทำอะไรได้หลายอย่างเลยเนอะ พิมมาดาได้ยินก็หันมาดูยิ้มยิ้มว่า ทะลึ่ง พร้อมกับกำลังจะเดินออกไปที่ระเบียง แต่ก่อนจะไปถึง พิมมาดาก็สะดุดเข้ากับโต๊ะเครื่องแป้งทรงโบราณ ที่แม้จะแลดูเป็นของเก่า แต่ลวดลายและรูปทรงของมันก็สวยงามมาก เธอหยุดมองดูอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดกับตัวเองว่า สวยจังเลย ก่อนจะยืนนิ่ง มองตัวเองยิ้มสะท้อนจากกระจกเงาตรงหน้า และสะดุ้งขึ้น เมื่อได้ยินเสียงของสามีเรียกดังมาจากระเบียงหลังห้อง พิมมาดาเดินละจากโต๊ะเครื่องแป้งเพื่อออกมาดูที่ระเบียงตามเสียงเรียกของสามี โดยไม่ทันสังเกตเลยว่า แม้ว่าเธอจะเดินออกมาจากกระจกบานนั้นแล้ว แต่เงาสะท้อนของพิมมาดาก็ยังปรากฏอยู่ที่กระจกโต๊ะเครื่องแป้งตัวนั้น และมองตามหลังเธอไป พร้อมกับรอยยิ้มที่น่ากลัว พอพิมมาดาออกมาเห็นวิวที่ระเบียงก็ยิ้มกว้าง เพราะภาพที่เห็นคือวิวที่เลยจากสวนหลังบ้านออกไป เป็นทิวทุ่งหญ้าสวยงาม ไล่ระดับไปจนถึงเขาลูกใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลจากตัวบ้าน สวยจังเลยคุณ พิมมาดามองไปที่เขาลูกนั้นแล้วก็พูดขึ้นกับสามีนพนัยเอื้อมมือมากอดเอวและบอกกับสามีคนสวยว่า เป็นไงผมบอกแล้วว่าคุณต้องชอบ ในขณะที่พ่อกับแม่ไปสำรวจบ้านที่จะมาพักชั่วคราวอยู่นั้น ลูกๆของพวกเขาทั้งสองก็ยังคงนั่งรอกันอยู่ในรถ อามลูกชายคนโตที่กำลังจะขึ้นชั้นม.ปลายตอนเปิดเทอมนี้ นั่งใส่หูฟังเล่นเกมอยู่ที่เบาะหลังข้างๆกับเอิง น้องสาวคนเล็กวัยสิบเอ็ดขวบที่นอนหลับตั้งแต่ก่อนมาถึงและตอนนี้ก็ยังไม่ตื่น พ่อกับแม่เลยให้อามนั่งเป็นเพื่อนน้องในรถก่อน เอิงขยี้ตาที่ยังลืมไม่เต็มที่ หันมามองผ่านหน้าต่างรถไปที่ชั้นสองของบ้านหลังนั้นอย่างไม่ได้ตั้งใจ เด็กน้อยเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งแหวกม่านยืนมองมาที่เธอ ผ่านกระจกหน้าต่างในห้องนั้น เอิงมองนิ่งเหมือนยังงงๆอยู่ว่า นั่นใช่แม่หรือเปล่า พอเอามือมาขยี้ตาและมองไปอีกรอบ ก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว และก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พ่อกับแม่ของเด็กทั้งสองเดินกลับมาที่รถ ตื่นแล้วเหรอลูกหลับนานขนาดนี้คืนนี้จะหลับไหมเนี่ย พิมมาดาเปิดประตูรถแล้วโน้มหัวลูกสาวที่ยังงัวเงียมาหอมที่หน้าผาก เอิงลืมเรื่องที่เห็นคนมองมาจากห้องด้านบน และบอกกับแม่ด้วยเสียงงัวเงียว่า เอิงหิว นพนัยและพิมมาดาหัวเราะก่อนจะพูดว่า ตื่นมาก็หิวเลยเหรอลูก ไปลูกเข้าบ้านเอาของไปเก็บก่อนเดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกัน อามลูกไปเอากระเป๋าลงเข้าบ้านกัน เสียงนพนัยบอกไปที่ลูกชาย อามวางโทรศัพท์ทำหน้าเฉยๆไม่ได้พูดอะไร พร้อมกับลงไปยกกระเป๋าจากท้ายรถตามที่พ่อบอก ที่จริงในการมาครั้งนี้อามไม่อยากมาด้วยเท่าไหร่ น่าจะเพราะกำลังเข้าวัยรุ่นเลยอยากมีพื้นที่ส่วนตัว จึงอยากอยู่บ้านกับคุณยายมากกว่า แต่ก็ถูกพามาด้วยจนได้ ไปเป็นเพื่อนน้องหน่อยนะลูกน้องจะได้ไม่เหงา นั่นเป็นคำพูดของพิมมาดาแม่ของเขา ที่บอกให้อามมาด้วยเพราะอยากให้มาเป็นเพื่อนน้อง อามทำหน้าเซ็งๆแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรและยอมมาด้วย พอเข้ามาในบ้าน เอิงมองไปรอบๆพร้อมกับเกาะแขนแม่ไม่ห่าง และทำหน้าทำตา ที่ดูจะไม่ค่อยชอบบ้านหลังนี้เท่าไหร่ พอพิมมาดาหันมาเห็นหน้าลูกก็รู้ทันทีว่าเอิงน่าจะไม่ชอบที่นี่ เลยพูดว่า ที่นอนห้องเอิงมีเตียงสองชั้นที่เอิงอยากนอนด้วยนะ ด้วยความเป็นเด็ก พอได้ยินว่ามีสิ่งที่ชอบก็ลืมเรื่องที่กลัวจนหมด และบอกกับแม่ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่าจริงเหรอคะแม่รีบไปดูกันค่ะ ก่อนจะดึงมือแม่ของเธอให้รีบเดินไปที่ชั้นบน และหันมาพูดกับพี่ชายว่าเอิงจองชั้นบนพี่อามนอนชั้นล่างนะ พี่ชายหันมามองพร้อมกับทำหน้าประมาณว่า เชิญ นพนัยกับพิมมาดาที่ได้ยินเอิงพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นก็หัวเราะ ก่อนที่ทั้งหมด จะพากันขึ้นไปดูห้องที่ชั้นบน โดยมีเด่นเดินตามมาเงียบๆทางด้านหลัง พอเอิงเห็นห้องก็ชอบใจมาก ปีนขึ้นไปลุกๆนั่งๆอยู่ที่เตียงชั้นบน โดยมีอามที่ลากกระเป๋ามาวางไว้ในห้อง แล้วก็ไปนั่งเล่นเกมต่อที่เก้าอี้ข้างหน้าต่าง นพนัยกำลังจะไปบอกให้อามหยุดเล่นเกมบ้าง แต่พิมมาดาก็ดึงไว้แล้วบอกว่า ปล่อยลูกเถอะค่ะ สัญญากันไว้แล้ว ว่าถ้าทำคะแนนสอบดีจะให้เล่นเกมได้ตลอดปิดเทอม แต่มาเที่ยวต่างจังหวัดทั้งทีก็ควรจะดูโน่นดูนี่บ้าง ไม่ใช่เล่นแต่เกมอย่างเดียว นพนัยพูดขึ้นพร้อมกับส่ายหน้า พิมมาดา ดึงสามีออกมาจากห้องนอนของลูกๆ เพื่อจะเอากระเป๋าไปเก็บที่ห้องนอนใหญ่ และพูดด้วยรอยยิ้มกับสามีว่า ตอนคุณอายุเท่านี้ โลกส่วนตัวของคุณอาจจะยิ่งกว่าลูกก็ได้นะคะ เด็กผู้ชายที่อายุรุ่นอามจะมีโลกส่วนตัวบ้างก็ไม่แปลกหรอกค่ะ เราต้องให้พื้นที่เขาบ้างในจังหวะที่ต้องปล่อย ถ้าไปกำหนดกฎเกณฑ์มากๆ มันก็จะยิ่งมีช่องว่างระหว่างเรากับลูกมากขึ้นนะคะ นพนัยหันมองมาที่ภรรยาคนสวยของเขา แล้วพูดยิ้มๆว่า ผมนี่โชคดีจริงๆ ที่ได้แม่ของลูกที่เข้าใจเด็กๆอย่างคุณ ก่อนจะกระซิบมาที่ข้างหูของพิมมาดาว่า งั้นคืนนี้คุณช่วยเป็นภรรยาที่เข้าใจสามีให้ผมหน่อยนะ แล้วต้องสะดุ้งโหยง เพราะโดนภรรยาที่รักหยิกมาที่สีข้างอย่างแรง พูดอะไรนะคุณ คุณเด่นเขาก็เดินอยู่ข้างหลัง อายเขาบ้าง พิมมาดาพูดดุมาด้วยหน้าตาเขินๆ กลัวว่าเอเจนต์ที่เดินตามมาจะได้ยินคำพูดทะลึ่งตึงตังจากปากสามีของเธอ พอเอาของเข้าไปเก็บในห้อง พิมมาดาก็ถามเด่นว่าสองห้องของอีกฝั่งเป็นห้องอะไร เด่นบอกว่าตอนเจ้าของบ้านยังอยู่ ห้องหนึ่งจะเป็นห้องทำงาน ส่วนอีกห้องจะเอาไว้นั่งจิบชากาแฟ แต่ตอนหลังก็ทำทั้งสองห้องใหม่ให้เป็นห้องนอนทั้งคู่ เผื่อว่ามีแขกที่เป็นกลุ่มใหญ่มาพัก ก็จะเปิดสองห้องนั้นให้แขกเข้าพักด้วย พิมมาดาพยักหน้าก่อนจะมองไปที่ประตูของห้องพักทั้งสอง เมื่อทุกคนลงมาข้างล่างเพื่อไปหามื้อเย็นทาน ก็เห็นว่ามีชายแก่วัยประมาณเจ็ดสิบเดินมาตัดหญ้าบริเวณหน้าบ้าน และก่อนที่จะมีใครถามอะไร เด่นก็พูดขึ้นมาว่า นันตชุ่มครับ แกเป็นคนสวนของที่นี่ คอยดูแลสวนและก็ทำความสะอาดบ้าน นพนัยกับพิมมาดาพยักหน้าไม่ได้พูดอะไร และบอกให้เด็กๆขึ้นรถ แล้วเด่นก็บอกมาอีกว่า ถ้ามีอะไรก็โทรหาผมได้เลยนะครับ บ้านผมอยู่ใกล้ๆนี้เอง หรือจะบอกตาชุ่มก็ได้ครับ แกพักอยู่ที่กระท่อมตรงสวนหลังบ้าน ก่อนจะยกมือไหว้ลาผู้เช่าทั้งสอง และขับรถออกไปก่อน ตามด้วยรถของครอบครัวนพนัย ที่กำลังจะออกไปทานอาหารเย็นข้างนอก และในขณะที่รถทั้งสองคันแล่นออกไปจากรั้วบ้าน ตาชุ่ม ที่กำลังก้มตัดแต่งกิ่งไม้อยู่ก็ยืดตัวขึ้น มองตามรถทั้งสองคันออกไป ก่อนจะหันไปมองที่ชั้นบนของตัวบ้าน และที่นั่น ก็ปรากฏเงาดำ ที่มีลักษณะเหมือนผู้หญิงผมยาว ยืนนิ่งมองตามรถทั้งสองคัน ผ่านกระจกหน้าต่างจากชั้นบน ตาชุ่มยืนมองไปที่เงานั้นอยู่อึดใจ ก็ก้มตัวลง และตัดแต่งกิ่งไม้ที่รั้วต่อ เมื่อครอบครัวของนพนัยกลับมาถึงบ้านก็เป็นเวลาเกือบพลบค่ำ แสงแดดสีส้มยังมีให้เห็นแต่ก็กำลังจะหมดไปในอีกไม่นาน ทั้งหมดพากันเข้าบ้าน พิมมาดา เอาเสบียงที่ซื้อมาจากตลาดในตัวอำเภอเข้าเก็บในตู้เย็น และบางส่วน ก็จัดเรียงไว้ที่ชั้นวางของเหนือเคาน์เตอร์ทำอาหาร ก่อนจะหันมาบอกให้เด็กๆขึ้นไปอาบน้ำและเตรียมตัวเข้านอนได้ เพราะวันนี้ ต่างก็เพลียกับการเดินทางกันมาทั้งวันแล้ว เลยให้เด็กๆเข้านอนเร็วหน่อย ส่วนตัวของเธอกับสามีก็เข้าห้องเพื่อเตรียมอาบน้ำนอนด้วยเช่นกัน พิมมาดาที่กำลังอาบน้ำอยู่ ก็รู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างหลัง แต่ยังไม่ทันที่เธอจะหันไปดู ก็มีวงแขนสวมกอดมาจากด้านหลังของเธอ พิมมาดาสะดุ้งตกใจหันขวับไปดูทันที ขออาบน้ำด้วยคนนะที่รัก และนั่น ก็คือนพนัย ที่ย่องเข้ามาขออาบน้ำกับภรรยาคนสวยของเขา นพนี่ตกใจหมด พิมมาดาดุเขา ที่แอบเข้ามาทำให้เธอตกใจ ก่อนที่นพนัยจะหัวเราะ แล้วเข้ามาถูหลังให้เธอพูดทั้งหัวเราะว่า โหขอโทษนะที่รักผมไม่ได้ตั้งใจมามาผมจะถูหลังไถ่โทษให้นะจ๊ะคุณเมียคนสวย แล้วทั้งคู่ก็หยอกล้อกันตามประสาสามีภรรยา โดยไม่รู้เลยว่ามีบางอย่าง จับจ้องเขาทั้งคู่ จากมุมมืดในบ้านหลังนี้ พอทั้งคู่อาบน้ำเสร็จก็เข้ามาดูเด็กๆในห้อง เห็นว่าเอิงกำลังนอนเล่นตุ๊กตาตัวโปรด ที่เอาติดมาด้วยจากบ้านอยู่ที่เตียงชั้นบน และอาม ที่นอนหลับตาใส่หูฟังอยู่ที่เตียงชั้นล่าง พิมมาดาบอกว่า วันนี้ให้นอนกันเร็วหน่อยเพราะเดินทางกันมาทั้งวันแล้ว ก่อนจะเอื้อมมือไปปิดไฟในห้อง และในขณะที่กำลังจะเดินออกจากห้องนอนของเด็กๆเอิงก็พูดขึ้นมาว่า คุณแม่คะ คืนนี้เอิงขอนอนกับแม่ได้ไหม พิมมาดาหันมายิ้มแล้วเดินกลับมาหาลูกพร้อมกับพูดว่า ทำไมล่ะลูก พี่อามก็อยู่นี่พี่บาร์บี้ก็นอนอยู่ข้างเอิงกลัวอะไรลูก เอิงมองหน้าแม่นิ่ง ก่อนจะหันข้างให้แล้วบอกว่า ก็ได้ค่ะเอิงนอนคุยกับพี่บาร์บี้ก็ได้ พิมมาดายิ้มลูบหัวลูกสาวก่อนจะบอกว่าให้นอนได้แล้ว และก้มลงมาหาอาม ที่เธอรู้ว่าเขายังไม่หลับแค่แกล้งหลับตาอยู่เท่านั้น พร้อมทั้งพูดกับลูกชายว่า อย่าฟังเพลงจนดึกนะลูกอาม พูดจบ ก็ก้มลงไปหอมหน้าผากลูกชายแล้วเดินออกจากห้องไป นพนัยกับพิมมาดาลงนอนเคียงกันบนเตียงใหญ่ที่อยู่กลางห้อง นพนัยพูดว่า เดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์งานให้เสร็จนะ จะได้พาคุณกับลูกไปเที่ยวกันเร็วๆพิมมาดาหันมากอดแล้วบอกว่า ไม่ต้องเร่งมากนะคะเดี๋ยวงานจะไม่เรียบร้อย แค่สี่ห้าวันเองพิมพ์กับลูกรอได้ นพนัยหันมาจูบที่แก้มภรรยาของเขาแล้วบอกว่า เมียผมนี่น่ารักจริงๆแบบนี้ต้องให้รางวัลแล้ว ก่อนจะเชยคางของพิมมาดาขึ้นมา แล้วบรรจงจูบไปที่ปากบางของภรรยาคนสวย พิมมาดาเผยอปากรับจูบของสามีก่อนจะถอนจูบแล้วถามยิ้มยิ้มว่า ไม่เหนื่อยหรอคะขับรถมาทั้งวันเลย เหนื่อยแค่ไหนผมก็ให้รางวัลเมียไหวน่านพนัยพูดยิ้มยิ้ม ก่อนจะก้มไปจูบภรรยาเขาอีกครั้ง พร้อมกับจับพิมมาดาให้พลิกนอนหงายบนเตียง แล้วค่อยๆรูดเอาชุดนอนที่บางเบาออกจากตัวของเธอ เพื่อให้เห็นร่างขาวกระจ่างอวบแน่น ที่แม้จะผ่านไปกี่ปี หรือมีลูกแล้วสองคน นพนัย ก็ไม่เคยเบื่อภรรยาของเขาเลย เขาค่อยๆไล่จูบจากปาก แล้วเลื่อนลงมาจนถึงซอกคอ จนถึงอกขาวอวบของภรรยา ที่เป็นอิสระจากชุดนอนที่เขาถอดออกเมื่อครู่ นพนัยไล่จูบคลุกเคล้าอยู่ที่ยอดอกนั้นอยู่พักใหญ่ พร้อมกับมือทั้งสอง ที่บีบเค้นไปที่หน้าอกขาวอวบของภรรยา จนแทบจะแหลกคามือ พร้อมกับเสียงครางเบาๆ ที่หลุดออกมาจากปากที่เผยออ้าของพิมมาดา ก่อนที่นพนัย จะค่อยๆถอดกางเกงแพรของเขาออก แล้วใช้เข่า ดันแหวกขาภรรยาให้อ้าออกจากกัน ก่อนจะเริ่มบทรักกับภรรยาสาวคนสวย แบบจัดหนักจัดเต็ม จนพิมมาดาส่งเสียงร้องครางออกมา จากการถาโถมแบบไม่ยั้งของสามี ภาพแห่งการร่วมรักอย่างเร่าร้อนของสามีภรรยาคู่นี้ ตกอยู่ภายใต้การเฝ้ามอง จากดวงตาที่แดงกล่ำของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เบิ่งมองมาจากในกระจกของโต๊ะเครื่องแป้งที่ตั้งอยู่ในห้อง ร่างในเงาดำยืนนิ่งในกระจกบานนั้น เอียงคอไปมาเพื่อเฝ้าดูบทรักของสองผัวเมีย ด้วยรอยยิ้มที่เหมือนกับว่า นางกำลังเจอบางอย่าง ที่รอคอยมาแสนนาน วันอังคาร อามกับนพนัย นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร เพื่อรออาหารเช้าจากพิมมาดา ที่กำลังจัดเซตให้สองพ่อลูกอยู่ ก่อนหน้านี้เธอเข้าไปห้องนอนของเด็กๆปลุกอามและเอิง แต่เอิงยังขี้เศร้า พิมมาดาเลยปล่อยให้นอนต่อ แล้วตัวเองก็ลงมาเตรียมอาหาร นพนัยพูดที่โต๊ะอาหารว่า วันนี้ตอนกลางวันพ่อจะกลับมากินข้าวบ้านอามจะเอาอะไรไหมลูก พ่อช่วยซื้อยากันยุงมาให้อามหน่อย เมื่อคืนอามนอนหลับๆตื่นๆทั้งคืนเลยเหมือนยุงมันมาตอมอามทั้งคืน อามพูดมาหน้านิ่งๆพร้อมกับตักอาหารเช้าเข้าปาก พิมมาดาได้ยินก็เดินมาหาอาม แล้วจับแขนพลิกดูเพื่อหารอยยุงกัด พร้อมกับพูดในขณะที่กำลังก้มดูตามตัวของลูกชายว่า ไม่เห็นมีรอยยุงกัดเลยลูกแมลงหรือเปล่า ย้อนกลับไปเมื่อคืน กลางดึก ขณะที่อามและเอิงกำลังนอนหลับสนิทอยู่นั้น ก็ปรากฏเงามืดที่น่ากลัว ค่อยๆเคลื่อนออกมาจากพื้นใต้เตียง และมาหยุด ที่ข้างเตียงของเด็กๆ ก่อนที่เงาอันน่ากลัวนั้น จะค่อยๆลุกยืนขึ้นจากพื้น กลายเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยืนนิ่งกลืนอยู่กับความมืดสลัวภายในห้อง พร้อมกับปากสีดำคล้ำ ที่ค่อยๆอ้ากว้าง และแสยะยิ้มที่น่ากลัว กลืนอยู่ในความสลัวรางของแสงไฟ จากโคมเล็กๆที่อยู่บนชั้นไม้ข้างเตียง ร่างนั้น ค่อยๆก้มลงมาหาอามที่กำลังหลับสนิท ใบหน้าที่มืดดำ เผยชัดให้เห็นแต่เพียงรอยยิ้มสยอง ที่ค่อยๆแลบลิ้นสีดำออกมา ไล่เลียไปที่แขนบ้าง ขาบ้าง อามรู้สึกเหมือนมีอะไรมาไต่ ก็เอามือปัดไปมาโดยที่ไม่ได้ลืมตาขึ้นดู อาจเพราะกำลังหลับ เลยรู้สึกแค่รำคาญ ที่โดนยุงหรือแมลงไต่ก็เท่านั้น พอเอามือปัด ร่างที่กำลังใช้ลิ้นยาวแลบเลียอยู่ก็หยุด โยกหัวไปมา เหมือนมันกำลังเล่นสนุกอยู่กับหนุ่มน้อยคนนี้ ก่อนจะค่อยๆยืดตัวขึ้นไปมองเอิง ที่นอนกอดตุ๊กตาหลับอยู่บนเตียงชั้นบน ในท่าที่นอนตะแคงหันข้างเอาหน้าเข้ากำแพง ร่างที่น่ากลัวของผู้หญิงคนนั้น มองนิ่งไปที่เอิงอยู่อึดใจ ก็ค่อยๆยืดคอยาว เพื่อเอาหน้าของมัน ม้วนไปจ้องมองที่หน้าของเด็กสาว และทำท่าทางเหมือนกำลังสูดดมกลิ่นของเด็กน้อย ก่อนจะอ้าปากที่สุดสยอง แลบลิ้นมาเลียที่ใบหน้าของเอิง โดยที่เด็กสาว ยังอยู่ในสภาวะที่หลับไม่รู้เรื่อง และไม่อาจตระหนักได้ว่า ตัวเอง กำลังเจอกับความน่ากลัว ที่เหมือนผุดมาจากนรกในขณะนี้ ร่างที่น่ากลัวในเงามืด ค่อยๆดึงหัวอันน่าสยดสยอง หดกลับมาจากการแลบเลียใบหน้าของเด็กสาว ก่อนที่ใบหน้านั้น จะเผยให้เห็นดวงตาที่แดงคล้ำ กดลึกลงไปเกือบจะจมหายไปในเบ้าตา มันก้าวถอยหลังออกห่างจากเตียง และมองมาที่เด็กทั้งสองคนอย่างน่ากลัว พร้อมกับยิ้มหลอน ที่เปื้อนปนอยู่บนใบหน้าในเงามืดตลอดเวลา เพียงครู่เดียว ร่างนั้น ก็ค่อยๆถอยหลังเคลื่อนทะลุประตูออกไป เหมือนกับมันกำลังพอใจ และเตรียมที่จะทำอะไรบางอย่าง กับครอบครัวนี้